คืออะไรก็มีได้ทุกคนเลยนี่เคยเห็นคำนี้ละ มาแล้วจังซี่จังซี่จังซี่ โอ้ย มักสามศอกได้นี่นะ สามศอกได้นี่
ครบมือ
บอสิเลย
เนาะ
หมูโคมือตะพานใหญ่เลย
หมอครบ
เนาะเห็นบ่อันนี้นะเห็นบ่
สอดเลยเหี่ยวมันแทงสอด
สอดเลยตัวนี้มันจะมาสิลมบ่ถุงอ่องนี่นะ
ร้อยอย่างนั้นเนาะ ร้อยดิโอ้ยได้นะ
ได้บ่
ได้
มันข้อมันตกตัวโซ่ตัวโซ่ได้มาได้ ทักทายสบายดีสวัสดีทุกคนเลย มื้อนี้กะ สิพากันไปหาลัดแรงแต่เก้ากะว่าสิไปแต่เช้านี้ทุกคน ละฝนตกตั้งแต่ท่านได้แจ้ง เลยมีผ้าเดี๋ยวไปผ้าเดโจฟังฝนเลย พอดีกินข้าวง่ายหญ้าซ้ำแรงนะผ้าเดี๋ยวอ้อกัน6คนทุกคนเลยรวมทั้งหมดกันแล้วก็ มีน้องหมาอยู่ประมาณ5ตัว5ตัวหรือ6ตัวนี่แหละ ประมาณนี้แหละน้องหมานะสิพากันเฮิ่นพู้นแหละ เฮิ่นไปหาเลาะเบิ่งหมูทุกคนเลย หมู อันมันมีอยู่ประมาณ3แม่นะแล้วก็ มันมี หมูถือเจ็บได้ลาสิพาไปด่านป้าตัว2 4 6 8 8โตน้องหมานะ8ได้พ่น6ไปพาน้องหมาไปด่านเบิ่งจากในเริ่มมาก็ยามนี้นะ มัน อ่ะนะมัน ฤดูกาลของ การผสมพันธุ์เขานะ มันโหงตัวแม่ล่ะมันมีมาหลายเจ้า ย่านมันมีเยอะเซาะเขาเลยโหงตัวแม่ เซ็ตรถนั่นนี่สึ มันบ่พาตัวเลยเซาะเลยแบบโหงตัวแม่กันนะ แล้วมีไปเลย มีไปเซาะเลย อากาศดีขนาดได้ฟ้าหลังฝน เป็นครึมๆ ป้าตัว พบพอได้กว่ากวานเอ้ย บ่ได้พอสัตว์ใหญ่แต่หึงเลยทุกคน มาได้2คืนแล้วยัง บ่มีแนวได้ได้ ชุมเฮากะ มื้อวานนี่กะโหก็มีได้ซ้ำ พลาดโอกาส เอาเลย อยู่นี่ก็มีตูบอีนี่นะ มีเคยมาจากเธอได้ทุกคนเลยนะมีเทงอีกอยู่นี่นะ มีท่านเขาแล้วเขาไปก่อนเลย นะป้าเถงเราบางใหญ่เนอะ หลังเดียวจนเทินอยู่นี่ โอ้คือเฮ็ดคักแท้เนาะ ปอ หลังบักใหญ่นึง อยู่นี่ก็มีทำอยู่นะ เออนี่ทำอยู่เนอะนี่ทำเคยอยู่แต่ก็ ทำหลบฝน เคยมาแต่เก้าพุ แต่ข้าวท่านได้มีเถงมีตู้ เอาละ ไปเฉยเลยละคนนี่ไปไว้แท้ โอ้ เขาเป่าโวดเอาเลยอยู่กู อันนี้นี่คือซีเมนทางลงโกนปอดอันนี้ เสียงน้ำทึนๆอยู่ ทางลงโกนปอดเบิ้งแต่เงินอ้อ บ่เคยมาจากเธอได้แต่เกิด เคยไปแต่เบิ้งแต่เงินตกทั้งนะฟ้าภูทั้งนะ ที่ คอยเคยไปหากินกับบ่อสินนะทางนั้นนะ ฟ้าแต่เงินตกผู้ อันนี้นี่เปิ้นผู้ตะลิ่งผู้ข้างแต่เงินอ้อ ลงฮอดลูกโหยเลย เออจื้อเลย เห็นบ่ เฮาน่ะปะโลมาเห็นแม้แต่เห็นเฮาก็จื้อโลดบ่เฮามาเนาะ จื้อแล้วทุกคน จื้อเลยนี่ชุมเฮามาพักกับบ่สินอยู่นี่แหละมาฝึก เนื้อกินมะม่วงซี่ตอนนั้นนะ ชุดมากับบ่สินรอบนั้นนะ
เอาบนที่เรื่องห่อ
เออ จื้อแล้วจื้อแล้ว จื้อแล้ว จื้อแล้วได้โอมเอ้ย จื้อแล้ว โอ้น่าแงนั่นแงนชุมเฮามาพักอยู่นี่
เราทำเรื่องแผลในที่เราไม่เป็น
โอ้ตาดบ่อนี้ก็งามเลยได้ ฟองมาย่ำแรงนะอาศัยมากินน้ำอยู่นี่แหละ เพราะว่ามันมีน้ำอ่างทุกคนอยู่แถวนี้นะน้ำอ่างมีเด้ ชุมเฮามากินน้ำอยู่แถวนี้นะ กกอัน กกมะมงซี่ดอนชุมเฮาไปฝึกกับบ่สินนะอยู่เหนือนี่ งามเลย บ่อนี้แคมป์เขาเคยพักเคยเศร้าเด้ เบิ่ง แต่มันหลบฝนบ่ได้มันทำเหินโพด ไปก่อนมัน เข้าไปฟ้าแล้วได้ <laughs> สไลด์แต่หลาย บ่พบเพเหลือมาระหว่างทางทุกคนบ่เห็นห้อยเลย เมยเด้ แถวนี้ไม้ใหญ่หลายเลยแถวนี้ ไม่เปื่อยคือรับมึงใหญ่มึงใหญ่ ต้นมะม่วงซี่นี่หลายเลยมีแต่ต้นมะม่วงซี่ฮะนะ เห็นบ่ ป้าเนาะต้นมะม่วงซี่ทางไอ้ต้อย หุ่นก็มี ปะโถทางเฮิรนนี่ก็ได้ ออกมาแต่แกงน้อยเดียวเนอะ มาไล่หมูอยู่เดี๋ยวนี้ เฮิรนวิทย์แกงน้อยหนึ่ง มาไล่เลย หนุ่มลงไปเลย มาอะไรน้องๆอยู่ ป่าแล้ววะ เขายิงเลย เขายิงเลยเขายิงเลย เขายิงเลยเขายิงเลย น่าจะอยู่เลยได้ฟังเสียงมาเถอะ มากัดแล้วอยู่เลย อยู่เลยได้ มากัดอยู่ ได้แล้ว ได้แล้วมากัด มานบ่เฮ้ย มานบ่ มานเลย ผู้หมูนะ หมูวะแม่นหมู
หมูเนาะหกมือ
บ่ใช่เลย
เนาะ
หมูขมือตะพานใหญ่เลย
หมาโคย
ใหญ่วะ
หมูนะหมูเนาะ
เออมันโตบ่จังเฮามายิง เออนะมาเฮ็ดขยำขยำอยู่ ก็จะว่าหมูแข็งกุดใช่เด้อ โอ้โอ้ยังแดงอยู่เนาะ อ๋อ เห็นเลยจังกลุ่มอาจจะเจอก็เด้อ จนมือคุ้มมือ เออ ซอปลายวะซอหนึ่งบ่ละซอปลาย มาแล้ว <laughs> มากับผมแม่เจ้าของมาเนาะเจ้าของหมาหมานต่อพันใหญ่เพิ่นมาน สมซื้อเข้ามามาพานเลยเด้ มาเพิ่นนี่เฮ็ดน้ำหมูนี่เบิ่งคนนี้ คักได้ สิเลอจุดนะ จุดแม่นเพิ่นลงอยู่สิเลอ เออ นี่ นายซอยจุสมใจเนาะ ว่ามาละไปนั้นๆสิเนาะแต่แก้วว่าไปแม่เลนลงไปลัดทั้งฟ้าตาดโอ้ยว่าตาดสิโลมีแต่แกเงินเทิงมันมีห้านนะเลนขึ้นมาพีเลย คำมาละไปก็ไปในนี้เหรอบ่ เลนมาลัดโดนตุยเพื่อตัดมัน โดนเทวป้ากระเซ็นตายพีนี้ เออ <laughs> อ๋อ คืออะไรก็มีได้ทุกคนเลยนี่เคยเห็นคำนี้ละ ไปตองปกได้น้อยเนอะ ดิ ประมาณเสาะปลายยังแดง มาแล้ว บักสามศอก บักสามศอก จังซี่จังซี่จังซี่ <laughs> ข้าเจ้าของได้แห้งกว่านี่นี่เสือเขาได้ทุกคนเลยข้าเจ้าของได้คือสิบินได้พร้อมนะเหินเดินอากาศได้พร้อม
สิบินได้พร้อมเหาะเหินเดินอากาศได้พร้อม
โอ้ย หลุดไปละ พอดีออง
เอางานเติบ
หนักเต็มเนาะ บ่หนักนะคะแนนได้นะเดี๋ยวนี้ เนาะ <laughs> โอ้มาเลย
พอดีหนังอ่อน
เอาใบพักอีเลิศมานำเด้อ คักแล้วคักแล้วบัดนี้ มาเลย
ทุกคนขึ้นมานะโอ้เอ๋เถอะ
เซ็ต โอ้ย
หมูเลิศคนแล้วนะ
บ่มีเลยนะเฮามันเป็นเพิ่นเดินหมู
หมูมีไปเก็บนะมา
ป๊าบเสือถือทองนี่เนาะ
หมาแห้ง
หมาแฮนมั้
ลูกปืนยันทื่อนี่เลย หมาแห้ง
เล่กินทำสิกิน
กด
เพิ่มยาม จะอ่อนหมาเด้ทุกคนเด้ยอ่อนหมาแห้งอะไรป๊าดตัวได้ใจอะไรมาเนี่ยโซ่น่ะมีได้โซ่บาพอแล้วเอาโลโน
จออะไรตัวนี้
ตัวดอนนี่บ่โซ่นี่
โบเห็นเลยแต่มา
นี่อีดอนนี่นะสุดยอดเลยตัวนี้นะ ตัวเต็งเลยเนี่ยนะ
ห่าน
ตัวเต็งหนึ่งเลย โอ้ย บักสามศอกได้นี่นะ สามศอกได้นี่
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> นี่ สามศอก
ย้อนหมูโดดเสื้อหรือมันโหงเนาะ
พี่รู้จะ อันนี้นะเฮาว่างขาหน้านี่นะ
มา จันลูกปืนมีแมนลูกปืน
โอ้ย ได้แล้วบาดนี้ เปิดฤดูกาลได้กินแล้วทุกคนเอ้ย แต่บ่แม่นผู้เจ้าได้แต่เลิกกันยังดีใจกว่าที่บ่ได้กินโอ้มากินแล้วเด้อเฮ้ย โปดมือเลยไหน โปดเลย
พอไหมพี่ยอด
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
แล้วจังกินแล้วจังกิน พอ มาเลยเดี๋ยวหาเอาไว้บนสูงเนาะ เอาไว้บนสูง มาถือหมูทำลายตัวหนึ่งทุกคนเลย เดี๋ยวนี้นะคือมันลุกบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ นี่มาของตะพานเพิ่นตัวหนึ่งนี่ ถือหมูทำลายทุกคนเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยคือลุกบ่ได้เลยมันซิดไหมมันซิดถือเจ็บตัวนี้นะ มาหน้ามึง มันถือเจ็บแล้ว ซิดเฮาตอนนี้แล้วก็เฮาตอนนี้นะ ตีนนี้นะมะ
ตีนี้
ตีนอี
นะเบิ่งตี
เนาะเห็นบ่อันนี้นะเห็นบ่
สอดเลยเหี่ยวมันแทงสอด
สอดเลยตัวนี้ เจ็บเลยตัวนี้แม่มันน่ะ เลนตัดลงภูลงไปเซอร์ พันแก้วบ่ทันก็เลยทะลุทะลงฟันลงพูเลย ทะลุอันวงล้อมลงเลยบ่ทันทุกคนเลยได้แต่ลุมัน แล้วก็มาเจ็บตัวหนึ่ง เฮ็ดในเริ่มมานี่นะมันสิไปได้ติไอ้อม
เราไม่ได้จะโอน
ฮะ เนาะ เป็นกันเอา สู้ชนเพอเจ้านายนะเบิ่งรูปเพนะเพนี้ยังบ่ทันได้หายเพใหม่มาแทนหมูทั้งหมดเฮ็ดอันนี้นะตัวนี้นะ นะเพเก้านะเห็นบ่ เพเก้านะหมูเฮ็ดนะหมูตีนกูดบักใหญ่บักสามซอปลายเฮ็ดตัวนี้นะ นะหากะเริ่มมานผัด ตื้มอีเลย คันถ้าว่ามันมือมีได้นี่ซุมเฮาว่าสิ อ่องสิพากันอ่องเอามานี่ เต้นกันทุกคนเต้นกันอ่อง มือแล้วบัดนี้นะหาทางมือพีและมากระเจ็บแล้วทุกคน สิได้หมูตัวแม่มันแลลงไปเชื่อพันแก้วเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อจึงมีได้นะเฮ้ย
โยนี่ท่านว่ามาหลาย
มาลาย ทดลองเบิ่งน้องหมาว่ามันสิย่างได้บ่แล้วมันย่างบ่ได้เลยทุกคนเลย ว่าสิเอาเสื้อถุงอ่องมานี้นะ สิพากันเสื้อถุงอ่องละพาเดียวเปลี่ยนกันอ่องเมื่อ มันจะมาสิล่มบ่ถุงอ่องนี่นะ
ได้ไหม
ได้อย่างนั้นเนาะ
เฮ็ดได้
ได้ดิ
โอ้ยได้นะ มาหาอุ้มอ่อน
ได้ปะ
อุ้มเสียก่อนอุ้มก็ได้
เดี๋ยวนี้ ผีเสื้อพวกนี้นะเสื้อได้เลยเด้ ผีไปผีมามันอุ้มเอาสิบ่รอดมันบ่ได้เบาได้มานี่นะ ระดับ10ปลายโลพอไปอุ้มคันเห็นเส้นทางเฮาบ่แม่นมันเคอเนาะ
โอ้ย
ไปอุ้มเลาะผู้ปีนผานี่
ย่าง2-3 ชั่วโมง
บ่ได้ เปลี่ยนกันอ่องเอา มานั้นเมยละบ่เดียวเปลี่ยนกัน
มันแน่นเลย
<laughs> คือว่าข้อมันยังบ่แน่เนาะลมผู้ใดเอาตีนเอาได้เอามัดไม้ได้เดี๋ยวนั้น อันยากเฮาคือมันแบบคัดๆตอนข้อโลดนะ
พาได้พาได้
<laughs>
ขาดเจ็บน้ำลายโอ้ย
หาก้อนนี่นะ
ส่งเธอแล้วหมูเห็ดนี่
ส่งเธอได้
แม่มันโคบมาไปเลย
แม่มันนะ
ไปใช่เฮา
แม่นแหละแม่มันไปเลยคบมาแล้วไปเลย
พอได้
ได้บ่
ได้
เต้นกันเอาเดี๋ยวมันก็งกเงกงกเงกอยู่ดิ
ไปยังก่อนเลยตอนนี้
หาถุงนี้
มันข้อมันตกตัวโซ่ตัวโซ่ได้มาได้
บ่มันเงานะมันบ่เป็นหยังละของป่า
เมื่อละ ยาอันนั้นก็มียาอัน ยาเพลเขาเอิ้นนะยาต้านเสือนะ แต่ก้าวเคยถือเดี๋ยวนี้มันเมิดเลย ยาต้านเสือก็ดิ
เขาคุ้มจะหึงบ่
ลงไปโปรท้าเลยนี่ท้าเหนือเฮาลงเมื่อกี้นี่บ่ ลงไปนี่นะ
ป้าแกนได้อมน้ำ
บ่ท้าเหนือตอนเฮาลงเมื่อกี้นี่นะ ตอนเฮาห้ามมาเมื่อกี้นี่นะ ท้าเหนือหรือว่าเฮาเบนมาเนี่ยนี่เนาะ เป็นกันดูๆเอ้ามันจังบ่เมย บ่แพ้แห้ง
ถูกใจแล้วเป็น
เออนะ นี่หมูมันแลนมา
มันเขาจะยิงนะเขาอยู่ที่มูล
ลูกมันแลนมาพี่ลูกมันหมูมัน
ตอนนี้เนี่ย
แมวขุนตัวเลนตัวเลนขึ้นนะพี่ปุ๊
บ่ขึ้นตอนนั้นนะเดี๋ยวจะตอนลืมแล้ว
โอ้ยยังสูงนะตัวนี้
เฮาก็ยังไม่ตั้งสติใช่ไหม รีกันน้อยเดียวนึง
เศร้าพัก นายเจ้าทีนะ ผ่านใหญ่เพิ่นนายไว้อยู่นี่ นายตั้งห้าหาบกับหามตั้งห้าเนาะ เมื่อฮอดพูนกับเฮ็ดหาบกับหามอีเนาะ
ใช่กับแบบ เอาน้ำไปขึ้น
ลงมาทั้งพี่หมูนี่หมูชุมหมูมัน ละห้ามเจ้าว่าห้ามยานนี้ใจอม บ่ห้ามบ่ โดนห้ามนะบ่ เปิงขึ้นเหนือพุ เป้นกันก็เลยเป้นกันเอาก็ อ่องเป้นกัน เบิ่ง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  หมอต้อง ออกแล้วได้แบบนี้ได้ออกแล้วนะ
ได้ออกแล้ว ยันพลาดกับวันนั้นเนาะ ผ่านผ้าแบะเลย พอดีเบะนะทุกคน20 โลได้ว่า20 โลเฮ้ย20 โลเนาะ <laughs> แบะขึ้นภู <laughs> แข็งแห้งอยู่ดอก ถือว่าได้เห็นน้ำ
ซ้ำเลยกับบทร้อยซ้ำนี้นะ ทำได้แนวนี้นะง่ายก็เอาได้
<laughs> เออง่ายก็ได้ ยันหมื่นยันพลาดกับนั้น คันได้บักสามโซ่สิว่าค้ำมืดไปแล้วจากหอดทุกคน พอมันไก่ได้เป้นกันหาม อันนี้เป้นกันแบะ
บีนผู้เลยได้แบบนี้ได้ เฮ้ยปลายตีนตั้งกันได้ทุกคน น้องหมากับเป้นกันอองเขาเป้นกันทั้งนะ บอกฮักแต่น้องหมาเจ็บนั่นแหละ สิเลยละทางพี่ปะ บอกฮักแต่น้องหมาเจ็บทุกคนเลย ฮ่าตัว บ่เมยบ่เมย <laughs> บ่เมยบ่เมย ดีคนเมยพู้นแหละ หมาเขายอมรับว่าเก่งอะไรหมาเขา เก่งอะไร เป็นมันนี่เป็น ถ้าเดียวกันอ่ะจับเอาก็ได้ สุภาวะสิหื้นทางลัดนะ ลัดหื้นมันสิสั้นน้อยนึงแต่มันเป็นทางซื้อทุกคนเลย ละสิหื้นทางซื้อเอามัน ยากกะยามันคะแนนมันฮอดไว้
ดูไหมหนู
ทางเส้นนี้ก็หกได้ทางไปมันเป็นตุยเก้า อึ๊บ มาไล่นี่ก็ อันนั้นแล้วได้ปล่อยลงแต่ถงอ่องแล้วนะ ปล่อยลงแต่ถงอ่องแล้วมันอันนะ เจ้าของเพิ่นมีเฮออ่องยันเลือดซะตกโค้ง ก็เลยเฮอมันยางเอามันยันเลือดมันตกโค้งมันไม่ได้ออกกำลังกายนะ ก็เลยมีอ่องนะแล้วเฮอมันยางแล้วมันยางหันได้เลยเดี๋ยวนี้ เลือดสิอ้อยางยางยางตามตีน มันดมไปเลย มันจะนอนเลยมันเจ็บ
แล้วหม้อโป้งนี่
หมูตีนกูดนะมั้ง
เช้าหนึ่ง
วีดเลยระบบนี้นะ ยังพังหนึ่ง ปาตุทางตอนนี้ก็ได้ หกแถวเนาะ ไปไปไป ไป อึ๊บ หกเลย ติดทางไปนำเพราะว่าทางนี้คนบ่ค่อยเที่ยวมันเป็นตูอยู่ซื่อ
แต่มึงไล่ที่
มันหก หกหมดแล้ว
ตอกขอบฝนมันไม่ตา
มักลายกันนะ ศูนย์แล้วได้เนาะ
โอ้สำนีแล้วปลอดภัยแล้ว
ศูนย์แล้วปลอดภัยแล้ว หางก่อยหางลอยๆแล้ว
ห่างละ
หมูครบ
เอิ้นซื้อบักบุญรอดบัดนี้เป็นซื้อเฮ้อ
สองเธอเลยได้เนาะ
สองเธอเลยเอิ้นบักบุญรอดสิ
ที่แล้วหมูหางกุด หมูตีนกุด
เก้าพันปี
หมูตีนกูด หมูตีนกูดเฮ็ดหมูตีนกูดบักสามซ้อ หมูเถิกอันนั้นน่ะ
หมูน้อย
หมูแล้วแม่มันได้เฮ็ดตัวนี้นะ อึ๊บ นี่หากาประมาณเขิงเส้นทางทุกคนเลย ยังอีพักหนึ่งพักใหญ่เลยผู้นะถ้าได้หึ้นวิทย์ได้ ยังพักหนึ่ง แต่เดี๋ยวอีพีนี้มันกะยาวเกินไปแล้วทุกคนเลยกะสิได้โจอีพีนี้ไว้ซ้ำนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามกันอีพีต่อไป ซุมเฮากะอยู่ระหว่างการเอากลับแขมอยู่หมู่ก็ได้ ฮะพบกันไหม วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย
ตาเบอร์